คู่นี้โอ้โหดันซอฟต์พาวเวอร์ของเมืองไทย เป็นอีกหนึ่งคู่ตัวอย่างที่น่ารักมาก ๆ เลยนะฮะกำลังจะพูดถึงฟรีน-เบ็คกี้ฮะเขาตื่นเต้นเขาไปเจอผู้นำของเราท่านนายกรัฐมนตรี
ใช่นะครับ เรียกได้ว่าได้ถูกเชิญเป็นตัวแทนเข้าพบนายกรัฐมนตรีที่ทำเนียบเพื่อประชุมนะครับ รวมไปถึงพูดคุยถึงการสร้างซอฟต์พาวเวอร์ได้เจอสองสาวเนี่ยถามหน่อยดีกว่าสองสาว อัปเดตหน่อยไปคุยอะไรกับท่านนายกบ้างเนาะอ่ะเชิญครับน้องฟรีน-เบ็คกี้รีเบคก้าเชิญครับ
ถามเลยครับ
ไปเข้าประชุมเล็กๆ
ค่ะ
น้อยๆ เกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอ
Soft Power ใช่ค่ะ
ร์ ใช่ว่าแบบว่าจะมีสินค้าอะไรที่สามารถแบบ tie-in ถึงถึงประเทศไทย
แต่จะมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ใช่ ก็เป็นเรื่องน่าตื่นเต้น เพราะว่าตั้งแต่เด็กก็ไม่ได้เคยเข้าทำเนียบ รัฐบาล <laughs> หนูไม่เคยต่อแถวได้เลยเพราะคนเยอะมาก อย่างในเรื่องที่เราถ่ายมันก็มีความเป็นไทยเยอะมากๆ
อือฮึ
เพราะว่าในซีนเราก็นั่งทำขนมทำอะไรกันจริงจังมาก อย่างอาทิตย์หน้าน้องมีถ่ายผ้าไหม
ผ้าอะไร ผ้าไหม ใช
ใช่ก็ก็แฟนๆ
่
น่าจะได้เห็นถึงวัฒนธรรม culture ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเยอะมากขึ้นค่ะ
อืม เวลาใครได้มาเที่ยวไทยก็จะรู้ว่า
ใช
โอ้ อัน่นี้อร่อยนะ อันนี้น่าลอง
อืมอืมบอกท่านว่าตื่นเต้นมากที่ได้เข้ามาที่นี่ค่ะ
ใช่
ก็ยินดีที่ได้เป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์แล้วก็จะเอ่อรวมถึงผลักดันเรื่องสมรสเท่าเทียมด้วย ใช่ที่คุยกันในในห้องประชุมตรงนั้น ใช่ค่ะว่าแบบเดี๋ยวเหลืออีกสองวาระ ก็น่าจะได้รู้แล้วว่าแบบเป็นยังไง
นี่แหละครับสองสาวนะครับน้องฟรีนกับเบกกี้นะครับก็ช่วยผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ด้วยน่ารักมากๆเนาะพี่อาร์มเนาะ
อืม ช่วยกันคนละแรงนะฮะเนี่ยเป็นตัวแทนของคนในวงการนะมาช่วยกัน่
อืม ใช เป็นกระบอกเสียงเนาะ
นะครับ ดีงามครับ
ครับ